ค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับสัปดาห์นี้มีข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับวัตถุกัมมันตภาพรังสีภัยร้ายที่ต้องเฝ้าระวังตอนที่ สาม ตัวอย่างเหตุการณ์การรั่วไหลของกัมมันตภาพรังสีค่ะ จากเหตุการณ์การรั่วไหลของซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด เมื่อเดือนมีนาคม จนเกิดความตื่นกลัวกันไปไม่น้อยนั้น หากมองย้อนกลับไปค่ะ เมื่อประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประเทศไทยก็เคยเกิดเหตุการณ์การรั่วไหลของสารกัมมันตภาพรังสีโคบอลต์หกสิบ ที่ใช้ในเครื่องฉายรังสีทางการแพทย์ ซึ่งเสื่อมสภาพและถูกทิ้งไว้ในบริเวณลานจอดรถเก่า จากความประมาทของบริษัทที่ควบคุมดูแลและความรู้เท่าไม่ถึงการของคนเก็บของเก่าทำให้มีผู้ที่ได้รับรังสีสูงมากถึง สิบ คน และมี สาม คนเสียชีวิตหลังจากนั้น สอง เดือน ภายหลังสัมผัสซากจากการรื้อแยกชิ้นส่วนไปขาย ในขณะที่ผู้เจ็บป่วยทุกคนล้วนมีอาการเรื้อรัง และตรวจพบโครโมโซมในร่างกายผิดปกติ ในขณะเดียวกันชาวบ้านในรัศมี ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร รวมเป็น หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ คน ต้องเฝ้าระวังและตรวจสุขภาพทุก หก เดือน และใช้เวลายาวนานกว่า สิบห้า ปีเพื่อดำเนินคดีกับบริษัทที่ลักลอบทิ้งโคบอลต์หกสิบสำหรับต่างประเทศนั้นมีเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นจากการรั่วไหลของสารกัมมันตภาพรังสีหลายครั้ง โดยส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากความประมาทของผู้ประกอบการและการขาดความรู้ของคนขายของเก่าและชาวบ้านทั่วไป ดังตัวอย่างเหตุการณ์สะเทือนขวัญคนทั่วโลกจากการรั่วไหลของซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด ที่เมืองโกยาเนียประเทศบราซิลในปีคศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด ซึ่งเครื่องฉายรังสีในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งถูกโจรขโมยไปเพื่อรื้อแยกและนำไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่าทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สี่ ราย และผู้พิการเจ็บป่วยจากการสัมผัสอีกหลายร้อยคน และตามมาติดๆในปีคศหนึ่งเก้าแปดแปด ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นทางตอนใต้ของประเทศสเปน เมื่อสารซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด ที่มาจากเครื่องกำเนิดรังสีแกมมา ได้หลุดปนเข้าไปในโรงงานรีไซเคิลแปรรูปเศษเหล็ก จนทำให้เกิดการปนเปื้อนของสารกัมมันตรังสีในรูปของเมฆกัมมันตรังสีทั้งที่โรงงานดังกล่าวมีเครื่องมือในการตรวจจับวัตถุที่อาจเป็นอันตราย แต่สารซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด ก็ยังผ่านเข้าไปได้ และถูกหลอมในเตาเผาของโรงงาน ทำให้เกิดเป็นเมฆกัมมันตรังสี ถูกปลดปล่อยออกไปสู่ชั้นบรรยากาศทันที โดยเครื่องตรวจวัดที่ปล่องไฟของโรงงานไม่สามารถตรวจจับได้ แต่กลับตรวจพบโดยประเทศใกล้เคียงอื่นๆ โดยพบว่าขี้เถ้าที่เกิดขึ้นมีระดับกัมมันตภาพรังสีสูงกว่าระดับปกติถึงพันเท่า ทำให้มีน้ำปนเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสีมากถึง สี่สิบ ลูกบาศก์เมตร มีขี้เถ้ากัมมันตรังสีเกิดขึ้น สองพัน ตัน และอุปกรณ์เครื่องมือที่ปนอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัน เป็นเหตุให้โรงงานต้องสูญเงินไปถึง ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ สำหรับกระบวนการทำความสะอาดและการสูญเสียรายได้จากการผลิตนอกจากนี้ในปีคศ สอง พันเก้า บริษัทซีเมนต์แห่งหนึ่งของประเทศจีนได้รื้อโรงงานซีเมนต์เก่าที่เลิกกิจการแล้ว โดยไม่ได้ดำเนินการตามมาตรฐานปฏิบัติงานกับสารกัมมันตภาพรังสีทำให้ซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด บางส่วน ที่ใช้ในเครื่องมือตรวจวัดซีเมนต์ถูกส่งไปโรงงานหลอมเหล็กเพื่อหลอมรวมกับโลหะอื่นๆถึง แปด คันรถสำหรับกรณีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะไดอิชิ ประเทศญี่ปุ่น ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิในปีคศสองพันสิบเอ็ด จนเกิดเป็นเหตุการณ์หายนะทางนิวเคลียร์อย่างใหญ่หลวงอีกครั้งหนึ่งหลังจากเหตุการณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลระเบิดในปี หนึ่งเก้าแปดหก แม้ว่าจะเป็นเหตุสุดวิสัย แต่ก็นับได้ว่าเกิดจากความประมาทและการขาดมาตรการในการป้องกันและควบคุมการเกิดอุบัติภัย เป็นเหตุให้ผู้คนจำนวนมากต้องล้มตายและได้รับผลกระทบมาจนถึงปัจจุบันค่ะ สัปดาห์หน้าเรามาดูถึงอันตรายจากการรั่วไหลของสารกัมมันตภาพรังสี และวิธีป้องกันตัวเองในกรณีฉุกเฉินกันค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม จากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายหรือสสอในวันนี้ด้วยนะคะ และสำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ News Connect แล้วค่ะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้ สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect.